สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk ทะลุ คุยทะลุทุกเรื่องราว พบกับดิฉันพลอย
และผมเอกครับ
วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันค่ะพี่เอก คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า 3 ใน 5 ประเทศที่ถูกจัดอันดับว่ามีดัชนีการพัฒนามนุษย์สูงที่สุดในโลก หรือพูดง่ายๆคือเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือ EU ค่ะ
ก็ไม่แปลกนะพลอย คนรวยเขาก็มีวิธีคิดแบบคนรวย ไม่อยากเข้าแก๊งไหนก็แค่ไม่เข้า จบ
พี่เอกเปิดมาก็แรงเลยนะคะ แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ ประเทศอย่างนอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ และไอซ์แลนด์ ทั้งรวย ทั้งมีเสถียรภาพ ประชาธิปไตยเบ่งบาน แต่กลับปฏิเสธที่จะเข้าร่วมโครงการการเมืองและเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปมาโดยตลอด มันเกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่าทำไม เขามีอะไรดีทำไมถึงกล้าปฏิเสธข้อเสนอที่ประเทศอื่น ๆ กว่า 27 ประเทศ ยอมรับคะ
มันเหมือนมีคนชวนเข้าสมาคมหมู่บ้านจัดสรรสุดหรูนะพลอย มีสระว่ายน้ำส่วนกลาง ฟิตเนส ระบบความปลอดภัยแน่นหนา แต่ค่าส่วนกลางแพง ห้ามทาสีรั้วบ้านเป็นสีอื่น แล้วก็ต้องยอมให้ประธานหมู่บ้านมาวุ่นวายเรื่องจัดสวนหน้าบ้านเรา บางคนเขาก็เลยบอกว่า ขอบคุณนะ แต่ขออยู่บ้านเดี่ยวของผมแบบนี้ดีกว่า สบายใจดี
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาทะลุเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ประเทศแรกเลย นอร์เวย์ ดินแดนแห่งไวกิ้งและฟยอร์ดที่สวยงาม ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากค่ะ คือประชาชนของเขาลงมติปฏิเสธการเข้า EU ถึง 2 ครั้ง 2 ครา ที่พีคคือทั้งสองครั้งเนี่ย รัฐบาลของเขาเองนั่นแหละค่ะ ที่เป็นฝ่ายไปเจรจาผลักดันเต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวนะพลอย อันนี้ต้องขอทำความเข้าใจก่อน แปลว่ารัฐบาลไปตกลงทำสัญญามั่นหมายมาเรียบร้อยแล้ว แต่พอกลับมาบ้านมาถามพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านพร้อมใจกันบอกว่า เราไม่ยอมรับลูกเขยคนนี้ งั้นเหรอ
ใช่เลยค่ะพี่เอก เป๊ะเลย รัฐบาลไปเจรจาข้อตกลงมาอย่างดี กลับมาเสนอให้ประชาชนโหวตแล้วประชาชนก็โหวตไม่ทั้งสองครั้งในปี 1972 และ 1994 ค่ะ
เป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดแทนรัฐบาลนอร์เวย์นะ พยายามสองรอบแต่ก็ล้มเหลวทั้งสองรอบ มันสะท้อนว่ารอยแยกระหว่างชนชั้นนำทางการเมืองที่อยากจะอินเตอร์ กับประชาชนรากหญ้าที่หวงแหนวิถีชีวิตดั้งเดิมของตัวเองนี่มันลึกจริง ๆ โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องผลประโยชน์สำคัญเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่เลยค่ะพี่เอก และเหตุผลที่ประชาชนเขายืนกรานปฏิเสธขนาดนั้นคำตอบมีอยู่2อย่างที่สำคัญมากๆ คือ ปลากับน้ำมันค่ะ
เงินกับของกิน ปัจจัยพื้นฐานของชีวิต
ใช่เลยค่ะสำหรับเรื่องปลาเนี่ยการประมงเป็นเหมือนจิตวิญญาณและเส้นเลือดใหญ่ของชุมชนชายฝั่งนอร์เวย์เลยนะคะ การจะให้พวกเขายอมสละอำนาจควบคุมน่านน้ำของตัวเอง ไปอยู่ใต้นโยบายประมงร่วมของ EU ที่จะให้บรัสเซลส์เป็นคนกำหนดโควต้าว่าจับปลาได้เท่าไหร่ ชาวประมงนอร์เวย์บอกเลยว่าไม่หรือ nei ตามภาษาของเขา เขากลัวว่าเรือประมงเล็กๆ ของตัวเองจะสู้เรือลากอวนยักษ์ใหญ่จากชาติอื่นใน EU ไม่ได้ในบ้านตัวเองค่ะ
ก็ถูกของเขานะ เหมือนเรามีบ่อปลาส่วนตัวหลังบ้าน ปลาชุกชุมมาก อยู่ๆประธานหมู่บ้านเดินมาบอกว่า ต่อไปนี้บ่อปลาของคุณเป็นของส่วนรวมนะ เดี๋ยวผมจะกำหนดให้คุณตักปลาได้กี่ตัว แล้วก็ให้เพื่อนบ้านซอย 3 กับซอย 5 มาช่วยกันตักได้ด้วย เป็นผมผมก็เอาไม้ไล่ตีนะ
ส่วนเรื่องที่ 2 คือน้ำมันค่ะ การค้นพบน้ำมันในทะเลเหนือทำให้นอร์เวย์กลายเป็นประเทศที่รวยมหาศาล รวยซะจนสามารถที่จะไม่เข้า EU ก็ได้ เขามีเงินมากพอที่จะอุดหนุนภาคการเกษตร หรือพื้นที่ห่างไกลที่ต่อต้าน EU ได้สบายๆเลยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าความรวยจากน้ำมันนี่แหละ ที่ไปหล่อเลี้ยงกลุ่มคนที่ไม่เอา EU ให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ I'm rich เขาไม่จำเป็นต้องเพิ่มเครื่องยนต์เศรษฐกิจของ EU มากเท่าประเทศอื่นที่ไม่มีทรัพยากรแบบนี้ แล้วที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรนะพลอย ไอ้โมเดลที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้
ที่เรียกว่า EEA หรือเขตเศรษฐกิจยุโรปใช่ไหมคะ
ใช่ มันคือข้อตกลงที่แสบที่สุด นอร์เวย์ได้เข้าถึงตลาดเดียวของ EU ได้เกือบทั้งหมด คือขายของได้ค้าขายเสรี แต่ไม่ต้องยุ่งกับเรื่องปลาและการเกษตรที่เป็นของแสลง มันเหมือนเราได้บัตรเข้าใช้ฟิตเนสกับสระว่ายน้ำของหมู่บ้านน่ะ โดยที่ไม่ต้องเป็นสมาชิกเต็มตัว แล้วก็ไม่ต้องทำตามกฎการทาสีรั้วบ้าน
แต่ข้อเสียใหญ่หลวงคือ นอร์เวย์ต้องยอมรับกฎหมายของ EU ที่ออกมาใหม่ๆ เพื่อให้เข้าตลาดได้ โดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในสภาของ EU เลยนะคะพี่เอก เขาถึงเรียกกันว่าประชาธิปไตยแบบ fax คือกฎหมายถูกส่งมาจากบรัสเซลส์แล้วนอร์เวย์ก็แค่รับมาทำตามค่ะ
รับกฎแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียง rule taker not a rule maker เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะ คุณผู้ชมว่าแฟร์ไหมล่ะแบบนี้ ได้ประโยชน์ทางการเงินแต่ต้องสละอำนาจในการตัดสินใจไป ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศไปที่ประเทศที่ 2 กันบ้างค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศนี้เขามีความ unique ไปอีกแบบค่ะ ถ้าบอกว่านอร์เวย์ปฏิเสธเพราะทรัพยากร สวิตเซอร์แลนด์ปฏิเสธเพราะ DNA ทางการเมือง และความเป็นกลางที่เหมือนศาสนาประจำชาติเลยค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์นี่เขาเหมือนคนที่มีระเบียบวินัยจัดๆ ทุกอย่างต้องเป๊ะตามกฎของตัวเอง การจะให้คนนอกมาเปลี่ยนกฎนี่เป็นไปไม่ได้
หัวใจของเขาคือประชาธิปไตยทางตรงค่ะพี่เอก ประชาชนสวิสมีอำนาจในการโหวตเรื่องกฎหมายสำคัญสำคัญได้โดยตรง การตัดสินใจใหญ่ ๆ อย่างการจะเข้าร่วมองค์กรระหว่างประเทศแบบ EU เนี่ยต้องผ่านการลงมติ ที่ต้องการเสียงข้างมากทั้งจากจำนวนคนและจากจำนวนรัฐ กำแพงมันสูงมากค่ะ
มันขัดกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ ระบบของสวิสคือประชาชนคือผู้ชี้ขาด แต่ระบบ EU คือกฎหมายจากบรัสเซลส์คือที่สุด แค่นี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เหมือนคนหนึงนับถือประชาธิปไตยอีกคนหนึงนับถือคณะกรรมาธิการยุโรป
แล้วอีกเสาหลักคือความเป็นกลางค่ะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นกลางมาหลายร้อยปี การจะให้พวกเขาเข้าร่วม EU ที่มีนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงร่วมกัน ที่จะต้องร่วมกันคว่ำบาตรประเทศนั้นประเทศนี้ มันก็เหมือนการบังคับให้พระออกไปมีเรื่องกับชาวบ้านนะคะ มันขัดกับหลักการพื้นฐานของเขา
แล้วความสัมพันธ์ของสวิสกับ EU ก็ซับซ้อนไปอีกนะ เขาไม่ได้ใช้โมเดล EEA แบบนอร์เวย์นะ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ข้อตกลงทวิภาคี มันคือเครือข่ายข้อตกลงยิบย่อยเป็นร้อยร้อยฉบับ เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้น เลือกเอาเฉพาะชิ้นที่ตัวเองอยากได้
แซบกว่านั้นคือข้อตกลงชุดสำคัญ มันมีสิ่งที่เรียกว่า ข้อบทกิโยติน คือถ้าข้อตกลงอันใดอันหนึ่งถูกยกเลิก ที่เหลือทั้งหมดจะพังลงมาเป็นโดมิโนเลยค่ะ
เป็นไงล่ะ ความสัมพันธ์แบบ Toxic Relationship ถ้าเธอทิ้งฉันเรื่องนี้ ฉันจะพังทุกอย่างที่เราเคยสร้างมา นี่มันบทละครชัดๆ แต่ EU ก็เริ่มจะเบื่อแล้วนะ เพราะกฎหมาย EU มันอัปเดตตลอดเวลา แต่ข้อตกลงกับสวิสมันไม่อัปเดตตาม ต้องมานั่งเจรจากันใหม่ตลอด หลังๆ EU เลยเริ่มทำหน้าบึ้งใส่สวิตเซอร์แลนด์แล้ว
ประเด็นเมาส์ของสวิสที่น่าสนใจอีกอย่างคือเรื่องการรักษาความลับทางธนาคารที่เคยเป็นตำนาน ตอนนี้ก็โดนแรงกดดันจากนานาชาติจนแทบไม่เหลือแล้วนะคะ แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ป้อมปราการอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้านทานแรงกดดันจากโลกภายนอกไม่ได้เสมอไป
อัตลักษณ์ที่เคยแข็งแกร่งก็ถูกกัดกร่อนได้ น่าคิดนะ พอโดนบีบเรื่องธนาคารได้ ต่อไปจะโดนบีบเรื่องอื่นอีกไหม คุณผู้ชมว่าไงครับ
มาถึงประเทศสุดท้ายค่ะ ดราม่าที่สุด ไอซ์แลนด์ค่ะ ความสัมพันธ์ของประเทศนี้กับ EU นี่เหมือนกราฟหุ้นเลยค่ะพี่เอก พุ่งขึ้น ดิ่งลง ผันผวนสุด
ไอซ์แลนด์เนี่ยอารมณ์ศิลปิน ตัดสินใจด้วย feeling
ๆ ปมหลักของไอซ์แลนด์ก็คล้ายๆ นอร์เวย์ค่ะ คือปลา พวกเขายอมหักไม่ยอมงอเรื่องการควบคุมการประมง ถึงขนาดเคยทำสงครามปลาคอดกับอังกฤษมาแล้ว เรื่องปลานี่แตะไม่ได้เลย แต่แล้วก็เกิดจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ค่ะ
วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ปี 2008
ใช่ค่ะ วิกฤตการเงินโลกปี 2008 ถล่มระบบธนาคารของไอซ์แลนด์จนล่มสลายทั้งประเทศ จากที่เคยเมิน EU คราวนี้ไอซ์แลนด์วิ่งเข้าหาบรัสเซลส์เลยค่ะ ในปี 2009 เขายื่นขอเป็นสมาชิก EU อย่างเป็นทางการ ในตอนนั้น EU กับเงินยูโร ดูเหมือนเป็น safe zone เป็นทางรอดเดียวของประเทศ
มันคืออาการของคนใจสลาย พอโดนทิ้งปุ๊บ ก็รีบคว้าใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ที่สุดมาดามใจ โดยที่ยังไม่ได้ดูเลยว่าคนใหม่เขามีนิสัยเข้ากับเราได้จริงหรือเปล่า
แล้วก็เป็นอย่างที่พี่เอกว่าจริง ๆ ค่ะ พอเริ่มเจรจากันไปได้สักพัก ไอซ์แลนด์ก็เริ่มรู้สึกตัว วิกฤตหนี้ในยูโรโซนทำให้เงินยูโรดูไม่น่าปลอดภัยเหมือนเดิม รัฐบาลใหม่ที่เป็นฝ่ายไม่เอา EU ก็ชนะเลือกตั้งเข้ามา และที่สำคัญที่สุด ปมเรื่องปลาก็ยังเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก
สุดท้ายก็เลย เราเลิกกันเถอะ ในปี 2015 รัฐบาลไอซ์แลนด์ก็ประกาศถอนใบสมัคร จบความสัมพันธ์แบบเจ็บๆไป เป็นการคบแล้วเลิกที่รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองยุโรปเลยมั้งเนี่ย
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะพี่เอก เพราะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปอีกแล้วค่ะ สงครามในยูเครนและ Brexit เข้ามาเปลี่ยนสมการทั้งหมด ความมั่นคงกลายเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งทำให้ตอนนี้ในไอซ์แลนด์เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้กลับไปพิจารณาเรื่องเข้า EU ใหม่อีกครั้งแล้ว เพื่อความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ และเพื่อหนีจากค่าเงินโครนาของตัวเองที่ผันผวนเหลือเกิน
เห็นมะ กลับมาอีกแล้ว รักรักเลิกเลิก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ผมว่า EU คงปวดหัวกับไอซ์แลนด์น่าดู คุณผู้ชมล่ะครับ เชียร์ให้ไอซ์แลนด์กลับไปคืนดีกับ EU หรือ move on เป็นวงกลมต่อไปดี
สรุปแล้วทั้ง 3 ประเทศนี้ต่างก็มีเหตุผลของตัวเองที่หนักแน่นนะคะ นอร์เวย์มีความมั่งคั่งจากทรัพยากรเป็นเกราะป้องกัน สวิตเซอร์แลนด์มีระบบการเมืองและวัฒนธรรมความเป็นกลางเป็นกำแพง ส่วนไอซ์แลนด์ก็มีปลาเป็นปมในใจที่แก้อย่างไรก็ไม่หลุด พวกเขาสร้างโมเดลความสัมพันธ์แบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ ที่พยายามจะเอาแต่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยไม่ต้องการพันธะทางการเมือง
แต่โลกยุคใหม่มันกำลังบอกพวกเขาว่า เธอจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แรงกดดันทั้งเรื่องความมั่นคงและเศรษฐกิจมันบีบเข้ามาเรื่อยๆ โมเดลแบบคนนอกวงที่เคย work อาจจะไม่ work อีกต่อไปในอนาคต
เป็นประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะพี่เอก
ครับ
อนาคตของทั้ง 3 ประเทศนี้จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญของความตึงเครียดระหว่างอธิปไตยของชาติ กับการรวมกลุ่มในระดับภูมิภาคเลยค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าถ้าเป็นคนนอร์เวย์ สวิส หรือไอซ์แลนด์ จะโหวต yes หรือ no ให้กับการเข้าร่วม EU คะ แล้วถ้ามองกลับมาที่บ้านเราบ้าง ถ้าประเทศไทยมีทางเลือกแบบนี้บ้าง เราควรจะเลือกเส้นทางไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะคะ
สำหรับวันนี้กาแฟผมหมดแก้วแล้ว คงต้องลาไปก่อน
หมดเวลาของรายการ Talk ทะลุแล้วค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ